สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าบองแตนทุกคนค่ะ มาแล้วค่ะ ข้าวมื้อเที่ยงรวมข้าวเย็นไปในช็อตเดียวกันเลยนะคะ วันนี้แม่ค้าเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆขอกินน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนเอาแฮงอีกสักรอบนึง พี่นุ่นพี่นุ่นขอกระปุกหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ นุ่น หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอะโลอะโล สั่งได้เลยนะ มาได้เลยค่ะ ใครที่สนใจสั่งน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะ มีทั้งแบบผัดแบบไม่ผัดนะคะ วันนี้แม่ค้าหิวข้าวจะมาทานข้าวอีกแล้วค่ะ หิวข้าวมากค่ะ จะมาทานข้าวอีกแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เมื่อเช้ากินไปรอบนึงวันนี้ต้องกินอีกแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ลูกค้าขาสั่งมาได้เลยค่ะ ขอกระปุกหน่อยจ้ะคนสวย แม่ค้าคนสวยแน่แม่ค้าหน้ามนคนสวยนักร้องขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สั่งมาได้เลย ขออนุญาต ดูข้อความในนี้หน่อยหนึ่งนะคะ มาค่ะกินข้าวกัน ขอบคุณค่ะน้ำพริกปลาร้าสับนะคะ นี่เลยนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบผัดและแบบไม่ผัด มีทั้งแบบผัดและแบบไม่ผัดนะคะ ลูกค้าขาแบบผัดราคารวมส่งแล้วสองร้อยห้าสิบบาท แบบไม่ผัดราคารวมส่งแล้วสองร้อยสามสิบบาทนะคะ ลูกค้าขากระปุกใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ กระปุกใหญ่มากเวอร์นะคะ ทานได้หลายวันนะคะ ลูกค้าขาสั่งกันมาเยอะๆเลยนะคะ ลูกค้าขา add ไลน์กันมาเลยค่ะ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็นแม่ค้าติดกิ๊บแป๊บ กิ๊บสวยด้วยกิฟ มาค่ะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยบ้านน้องก็ใช่ร่ำใช่รวย มีแต่น้ำพริกบองแตน แซ่บๆสั่งแซ่บได้เลยค่ะ กินน้ำพริกนะคะ นี่กินแบบผัดนะคะวันนี้ คลุกข้าวไปเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นค่ะ คลุกข้าวไปเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะทุกคนนุจรีแบบดิบกินกับมะม่วงจวดมากแม่ค้าหน้ามนคนสวยค่ะ น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะที่มา confirm ความอร่อยให้ เผ็ดไหมจ๊ะไม่เผ็ดมากค่ะ ความเผ็ดกำลังดี เผ็ดกำลังแซ่บถ้าเผ็ดกว่านี้ก็ไม่โอ ถ้าเผ็ดน้อยกว่านี้ก็ไม่เคนะคะ บอกเลย มันโอเคมากตอนนี้ณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้คือมันแซ่บมาก บอกเลยความเผ็ดกำลังดีนะคะ ความอร่อยระดับล้านนะคะ ความแซ่บระดับร้อยความอร่อยระดับล้านนะคะ ลูกค้าขาสั่งมาได้เลยแบบสุกสองร้อยห้าสิบรวมส่งแล้ว รวมค่าส่งแล้วสองร้อยห้าสิบแบบสุกแบบดิบรวมค่าส่งแล้วสองร้อยสามสิบบาท น้ำปลาร้าเก้าสิบเก้าบาทเกรดพรีเมียมจ่ายค่าส่งปกติ แต่ถ้าสั่งซื้อสองขวดส่งฟรีทันทีอันนั้นสำหรับน้ำปลาร้าแต่น้ำพริกส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกแล้วนะคะ ไม่ได้ชาร์จเพิ่มแล้วนะ ลูกค้าขาสั่งมาได้เลยค่ะ สักครู่นะคะขออนุญาตรับโทรศัพท์นะคะฮัลโหล จ้ะ สักครู่นะคะ สามสามห้า สามสองหนึ่งจ้ะ จ้า จ้าจ้าจ้า สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะต้องขออภัยนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงที่แม่ค้ารับโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะคะพอดีมีธุระด่วนนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรเรามาไลฟ์สดกันต่อเลยนะคะลูกค้าค่ะกินข้าวกันต่อเลยค่ะเห็นกินทุกวันใช่แล้วค่ะกินได้ทุกวันไม่มีเบื่อค่ะอยู่ได้เพราะน้ำพริกค่ะมีความสุขได้เพราะน้ำพริกค่ะกินน้ำพริกยำไหนก็อร่อยยำนั้นไม่เคยผิดหวังค่ะลูกค้าค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะเนี่ย ใส่เข้าไปเลยค่ะคลุกข้าวค่ะแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะยิ่งกินยิ่งแซ่บค่ะยิ่งยำโมโหใครยิ่งกินแซ่บค่ะกินข้าวไม่ให้หมดหมดหม้อไปเลยค่ะลูกค้าค่ะมีลูกค้ารีวิวมาให้เราดูหลายคนนะบอกว่าโอ้กินข้าวหมดหม้อเลยค่ะแม่ค้า ดีใจสิคะรออะไรยิ้มกว้างเลยค่ะปากนี่ฉีกแทบถึงหูนะคะยิ้มกว้างเพราะเราเป็นคนทำลูกค้ากินอร่อยเราก็มีความสุขด้วยใช่ปะ แอดไลน์มาเลยค่ะใครสนใจนะคะที่แตนปักหมุดไว้นะคะแอดไลน์มาเลย นี่ อือหือ อือหือ เนี่ยค่ะคลุกข้าวสวยแบบนี้ไปเลยค่ะจะจ้ำข้าวเหนียวก็ได้นะคะลูกค้าขาใครถนัดข้าวเหนียวจ้ำข้าวเหนียวเลยค่ะใครถนัดข้าวสวยคลุกข้าวแบบแตนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ยคลุกข้าวมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน กินไปเลยค่ะเนี่ยกินไปเลยค่ะ อืม อืม กินกับต้นหอม อือหือ อืมอืม อืม อือหือ แซ่บมาก อือหือ อืม ฟินเวอร์ อือหือ อร่อยจังไรเอ้ยจังเลย <laughs> พูดให้ฮาไม่รู้จะฮาหรือเปล่า อือหือ อืม อืม อื ม กินกับปลาสลิด ก็ได้ อร่อยเหมือนกัน ฟาดไข่มันก่อนเลย <laughs> อือหือ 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 อร่อยมากค่ะ คุณผู้ชม อืม ไม่เอาอย่างเงี้ย อืม อร่อยมาก อืม <laughs> ใครบอกน่าจะเป็นปลาแล้ว ดีสิคะ น่ารักปลา น่ารัก <laughs> อืม แซ่บหลาย อือหือ อืม อันนี้กล่องนึงอ่ะ อันนี้อะไรเป็ด เนาะ
เหรอ
อืม
อีกกล่องอะไม่รู้
หวานวะ อืม เอาเปล่านะถามให้ อือหือมันแซ่บไหม อือหือ กับข้าวอื่นก็มีเพียบนะคะ ปลาสลงปลาสลิดมีต้มยำกุ้งด้วย กินกับน้ำพริกแซ่บจริงๆค่ะ อือหือ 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 เบาได้เบานะแม่ เบาไม่ได้หรอกมันแซ่บขนาดนี้ อือหือ สั่งซื้อเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่อร่อยให้ถีบ อร่อย แบบสุกสองร้อยห้าสิบ แบบดิบสองร้อยสามสิบ เปิดกินได้ทั้งคู่ เปิดเลย อือหือ อร่อยจริงจังแม่จ๋า อือหือ อือหือ อืม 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 ปังมาก อร่อยมาก อืม คณะรส อืม อื้อหือ
ลูกหลอดกำลัง
ได้ไหม
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อือหืออร่อยมากคุณผู้ชม อือหือ คุณปิยพรบอกว่าอร่อยจริงจ้ะเคยสั่งมาทานแล้วอร่อยมากๆขอบคุณมากนะคะ พี่ปิยพรนามสกุลอะไรเนี่ยอืม ดีบัวใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะคะ คุณหญิงหิวจังสั่งเลยจ้าคุณหญิง สั่งได้เลยจ้า อือหือ อยากจะกรี๊ดกับความอร่อย มันอร่อยจริง ใครสนใจทักไลน์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ อือหือ อือหือ อย่ากินเยอะไขมันขึ้นครับเออไขมันเปล่าพิมพ์ผิดเปล่า <laughs> โอ้ยหนัวโหดพ่อ อือหือ อืม อืม อือหือ อร่อยมากแม่จ๋า ไม่ไหวแล้วแม่จ๋า อร่อยมาก อือหือ ไม่อร่อยให้เตะ อร่อยจริง ไม่อร่อยไม่อ้วนขนาดนี้หรอก อืม แซ่บ กินข้าวอร่อยทุกวัน ไม่อร่อยไม่อ้วนขนาดนี้หรอก จริง เนาะ อืม กินข้าวแซ่บทุกมื้อ ซิมเนื้อมันหน่อย อือหือ คุณลูกค้าขามันแซ่บจริงๆ ปลาสลิด กินกับปลาสลิดอะ กินกับหมูทอดไก่ทอดกินกับอะไรได้หมด อือหือ อือหือ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ confirm ค่ะ อือหือ ไม่อร่อยคือให้เตะเลย แบบสุกราคารวมส่งแล้ว สองร้อยห้าสิบ แบบดิบราคารวมส่งแล้ว สองร้อยสามสิบ รวมค่าส่งแล้วนะคะ น้ำปลาร้าขวด เก้าเก้า ไม่รวมค่าส่งน้ำปลาร้า ใครอยากกินของอร่อย ซื้อเอา ไม่อยากกินไม่ต้องซื้อ อือหือ อืม แซ่บแท้กินตัว กินเลย อือหือ ไม่ไหวแล้วเทียบเท่าข้าวสองจานแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว อือหือ อืม อร่อยจริงจังลูกค้าค่ะ ไม่มีมื้อไหนที่ฉันกินข้าวไม่หมด หมดทุกมื้อ เลียชามทุกวัน มันอร่อยจริงๆ กระปุกหนึ่งแตนกินได้สามวัน คนอื่นอาจจะกินได้เป็นอาทิตย์ หรือคนอื่นจะกินมากกว่าแตนก็เป็นไปได้นะ แต่ของแตนคือสามวัน เอาน้ำต้มยำซดใส่คอหน่อย นะคะ ต้มยำซดหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะแบบอือหือ น้อยใจเดี๋ยวคนทำน้อยใจพี่นุ่นทำให้กิน อืม ใครสนใจแอดไลน์มาเลยค่ะสนใจสั่งซื้อน้ำพริกอ่ะอร่อยเหมือนแตนอ่ะ แอดไลน์เลยจิ้มไปที่ไลน์เลย อือหือ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่สั่งซื้อนะใครสนใจแอดไลน์มานะคะ ถ้าปิดไลฟ์แล้วก็ ไปดูหน้าเพจเอานะคะแอดไลน์มาได้เลยหรือว่าทักมาที่แฟนเพจก็ได้นะคะลูกค้าขาวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย